ผัดเสร็จแล้วพี่น้อง เตรียมถ้วยรอได้เลยจ้า ผัดทานกับบ่ค่อย บ่ ร้อนแรงปานใดดอก ผัดลงไปเลยจ้า เห็นใหญ่ก่อนจ้า บ้านยายกินหลายจ้า ลูกหลานก็กินเยอะ กินข้าวอีหลี เห็นเขาไหมมั้งนี่อ่อนๆ ผัดพร้อมห่อนสิเด้อ ยายก็สิหยอดน้ำมันใส่อีกจักนิดนิดนึงนิดนึง ผัดแบบ แบบ พร้อมกันเลยพี่น้องจ๋านี่เออ เส้นเส้นมีกับเส้น ไปเลย ผัดถึงหลายเทียมันติดกระทะจ้า ไฟทานมันก็ดีตัวละ โอ้ย ตากาย ฝนตกไหมพี่น้องเอ้ย ตกกับบ่แห้งดอก สาผัดพอเส้นอ่อนซื่อๆ เอาแก่นี่ก็ได้ตัว ความขี้คร้านหลายเทียพี่น้องจ๋า <laughs> เอา อืม ยายสิบ่ค่อยมักเส้นเส้นใหญ่ เอาเอาขึ้นมาใส่กัน มันก็เป็นเส้นไผเส้นมันผู้ใดมักอันใดก็ เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาจ้า ไปเด้อนี่ ความมักง่ายคือว่าล่ะเนาะเออ เอาเอาเส้นนี้ไว้ไต่ด้วยจ้า ความมักง่ายของคน อยากทำทีเดียวเสร็จจ้าเอาไว้จั่งซี้ล่ะ ส่ำนี้ก็ใส่ได้แล้วนี่ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง